สวัสดีครับ อาจารย์ดรสมชัยเจริญวรเกียรตินะครับ ตอนนี้อาจารย์มาอยู่ที่บ้านหลังหนึ่งนะครับ ซึ่งตรงกับทางสามแพร่ง ถ้าเรามองกลับไปนะครับ เราจะเห็นนะฮะด้านหลังของอาจารย์นี่คือถนน แต่ที่ตรงมาก็คือเรื่องของบ้าน ซึ่งพอตรงบ้านใช่ไหมฮะ ปัญหาของเขาก็คือเขาก็จะเจอปัญหาหรืออุปสรรคที่วิ่งเข้ามาหาเขา เพราะฉะนั้นวิธีแก้ฮวงจุ้ยของอาจารย์ง่ายนิดเดียวฮะ ถ้าเราเจอทางสามแพร่ง ให้เราขีดเส้นแดงเห็นไหมฮะ ที่ตรงฟุตบาท เหมือนเป็นธรณี เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะกันสิ่งไม่ดีเข้ามาได้ แต่ข้อแม้ของอาจารย์ก็คือถ้าเรามองกลับไปว่าถนนกว้างเท่าไหร่ เส้นสีแดงเนี้ยจะต้องทำให้กว้างกว่าถนนเนี่ยฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะทาสีแดง นะครับให้กว้างกว่าถนน เพื่อเมื่อกว้างกว่าถนนเนี่ย ปัญหาต่างๆที่จะเข้ามาก็จะถูกออกไปทางซ้ายและทางขวาแทน นะครับเพราะฉะนั้นบ้านที่อยู่ทางสามแพร่งก็สามารถแก้เรื่องฮวงจุ้ยได้นะครับ อันนี้ก็คืออาจารย์อยู่ที่แถวลาดพร้าวนะครับ มาดูบ้านให้ลูกค้าที่ว่าโดนทางสามแพร่งนะครับ